สวัสดีตอน8โมงเช้าค่ะทุกคน มีใครตื่นตอนกี่โมงบ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อย และคลิปนี้น่าจะพาน้องๆนะคะไปรับของฟรีซึ่งเป็นออร่าหัวใจสุดน่ารักไม่มีไม่ได้แล้วเก็บเอาไว้ใส่วันวาเลนไทน์ปีหน้าก็ได้นะคะ และเมื่อน้องๆใส่มาก็จะเป็นแบบนี้เลย และเขาแจกเพียงแค่ 4,000 ชิ้นเท่านั้นเขาแมปตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันนะว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะ ให้น้องๆนะคะทำการกดรูปโลกตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นเขาจะวาร์ปลงมาข้างล่างนะคะให้น้องๆเนี่ยเดินมาตรงนี้ได้เลยนะ ซึ่งของใหม่เนี่ยเป็นออร่าหัวใจนะคะจะต้องเก็บหัวใจทั้งหมด 2,500 ดวง และของเก่าเนี่ยค่ะน้องๆมันยังไม่หมดนะคะน้องๆจะต้องเก็บหัวใจ 1,000 ดวงใครยังไม่มีของเก่าเนี่ยไปทำได้นะ อยู่ที่ว่าน้องๆอยากจะแลกอันไหน ซึ่งการเล่น obby เก็บหัวใจจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็เอามาแลกตรงนี้ค่ะ หากมีหัวใจครบ 2,500 ดวงก็แลกกดตรงนี้ได้เลย ให้น้องๆนะคะ กดเชิญเพื่อนคนไหนก็ได้จะเป็นเพื่อนน้องๆหรือเป็นเพื่อนในเซิร์ฟก็ได้นะคะ กด E หาเขาหรือเวลาเขาเชิญเรามาเราก็กดยอมรับนะคะ แล้วทำการเล่น obby แล้วก็เก็บหัวใจไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ แน่นอนว่า 2,500 ดวงเนี่ยน้องๆจะต้องเก็บหลายรอบมากๆเลยนะคะ ต่อให้น้องๆเนี่ยขึ้นไปสุดของ obby แล้วน้องๆก็ได้ประมาณ 200 ดวงเท่านั้น ฉะนั้นอาจจะต้องเล่นไม่ต่ำกว่า 10 รอบ ใครที่อยากได้จริงๆพี่แป้งแนะนำว่าให้ทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ จะได้ของฟรีชิ้นนี้กันอย่าลืมนะ 2,500 ดวง